คุณผู้ชมครับมาร่วมรักษาประเพณีวัฒนธรรมนี่เด็กนักเรียนชาวขอนแก่นนะครับเขาร่วมแสดงละครภายในโรงเรียนแต่ละครนี้เกี่ยวข้องกับประเพณีและวัฒนธรรมที่งดงามคือฮีต12 นั่นเองครับ นี่แหละครับคือภาพการแสดงของนักเรียนชั้นม.6 โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนที่ร่วมกันแสดงละครประวัติศาสตร์นะครับ ฮิต12 วิถีชีวิตไทยอีสานพัฒนาสู่อาเซียนนะฮะเรื่องสิริปุญญสถานตำนานพระธาตุขามแก่นและการแสดงฮิต12 วิถีชีวิตไทยอีสานนี่แหละครับ
ใช่ค่ะก็จะเป็นประเพณีโบราณที่จะมีทุกๆเดือนฮีต 12คอง14นะคะ
ใช่ฮะ ครับ นะครับภายในงานมหกรรมทักษะวิชาชีพการสังคมศึกษาเฉลิมพระเกียรติพัฒนาสู่อาเซียนท่ามกลางความสนใจแน่นอนฮะมีประชาชนนักเรียนครูจากโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนจำนวนมากนะครับโดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 25 จังหวัดขอนแก่นคือผอ.กิติบุญเชิดซึ่งเป็นประธานในพิธีบอกว่างานนี้เกิดขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและนักเรียนเนี่ยร่วมคิดร่วมทำร่วมนำเสนอประสบการณ์การเรียนรู้ด้านสังคมศึกษาโดยเฉพาะความภูมิใจในความเป็นไทยและการไม่ลืมในศิลปะการแสดงที่สืบทอดกันมาแต่โบราณและก็ยังเพื่อกระตุ้นจิตสำนึกการอยู่ร่วมกันโดยเฉพาะในสังคมอาเซียนอย่างเป็นสุขเพื่อเตรียมความพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองนี่ผมเชื่อว่าคุณสุภัสราสสของผมก็เคยแสดงใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่เคยค่ะ
เอาเหรอ
<laughs> หน้าตาไม่ได้คุณสมบัติไม่ได้สักอย่าง
เหรอฮะ
ไม่ค่อยทำกิจกรรมอะไร
โอ้แต่ว่าประเพณีอีสานเขาสวยงามนะ
ใช่ค่ะฮีต 12คอง14หมายถึงว่าในแต่ละเดือนนะคะจะมีจารีตฮีตก็คือคำว่าจารีตใช่ค่ะทุกๆเดือนเลยนะคะสำหรับชาวอีสาน
งดงามจริงๆครับ อาจารีตประเพณีอย่างเงี้ยนะ ดีจังเลยนะครับ